สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมสุเทพนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มกลับมารับงานทำรถต่อแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เป็นทางการนะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะทำอะไรกันนะ ก็คือ ผมมีงานของลูกค้านะครับ เป็นโคมไฟตัวนี้ คุณไหมอันนี้เป็นโคมไฟอเมร่านะครับ รุ่น N17 นะ ตัวก่อนที่จะเป็น รุ่นพันเทอร์โบนะครับ อันนี้ถ้าสังเกตดูก็คือเราทำ layout ใหม่ใส่เป็น LED เอาไว้นะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ มันมีปัญหาอยู่ว่าคันนี้ทำไปแล้วสวยงามดี แต่ว่ามันมีการ crack ของรอยที่เราผ่าโคม แล้วก็มีไอ้น้ำซึมเข้าไปได้นะทำให้มันเสียหายได้ ตอนนี้ก็เลยส่งกลับมาแก้นะ เดี๋ยวเรากำลังจะ test เรื่องการแก้ไขตรงนี้ว่าปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วซีลกันน้ำของตัวโคมเนี่ยมันสามารถกันน้ำได้เรียบร้อยไหมนะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะทำไงกันต่อในเรื่องของการกันน้ำ ชุดโคมคู่นี้นะ ที่เราสร้างมาใหม่ตรงนี้นะโอเค เอางี้ครับ เดี๋ยวเราก็มาจัดการตรงนี้กันนะผมก็จะใช้วิธี เอามาจุ่มในน้ำเหมือนที่เขาเทสลมยางเวลายางรั่วนะ เราก็จะเปิดน้ำใส่เข้าไปในหลังนี้ โอเค อ่ะเราก็จะกรอกน้ำเข้าไปในนี้ก่อนนะครับ ใช้เวลาแป๊บหนึ่ง อ่ะตอนนี้ก็น้ำก็ประมาณครึ่งถังแล้วนะ ใส่ในลังตรงนี้นะครับ ประมาณครึ่งลังเนาะก็จะทำให้เราเทสได้แบบชัดเจนนะมีปิดน้ำแล้วโอเค เอาแค่นั้นก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็เอาตัวโคมมาทั้งสองอันเลยนะ เดี๋ยว จะเทสทีละอันนะครับ ด้วยการ ผมจะเอาตัวฝั่งที่เป็นรอยต่อพวกซีลนะรอยต่อซีลซิลิโคนพวกนี้นะครับ จุ่มลงไปในน้ำนะไล่จุ่มลงไปในน้ำนะว่าส่วนไหน มีน้ำเข้าไปไหมอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพอเราจุ่มเสร็จแล้วเราก็จะเอาผ้าเช็ดด้านนอกให้แห้งก็จะเห็นว่าในด้านในเนี่ยมันมีน้ำอยู่หรือเปล่านะ อ่ะเอาเลยนะ1 2 3ก็จะจุ่มลงไปในนี้นะครับ ให้น้ำมันท่วมรอยซิลิโคนนะ เราก็จะดูว่ามี ส่วนที่รั่วไหมนะครับ ก็คือให้น้ำมันท่วมรอยต่อ นะ ครับ ประมาณนี้นะ นี่จุ่มลงไป ครับ ให้น้ำท่วมรอยต่อ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเทออกนะ เทออกแล้วเช็ด ส่วนนี้เอาผ้าแห้งเช็ด ครับ ทางนี้ก็ผ่านนะครับ เพราะว่าเช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่มีเศษน้ำอยู่ข้างในนะ อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะ มีน้ำเกาะอยู่ข้างนอก ข้างนี้ยังเปียกอยู่แต่ว่าข้างในไม่มีน้ำเข้าไปนะ โอเคครับ ก็ข้างนี้ถือว่าผ่านใช้ได้ เดี๋ยววางไว้ก่อนเอาข้าง ทดสอบกัน อันนี้ข้างที่2นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราก็เอา จุ่มลงไปนะ ก็ลงไป งานนี้ ครับ ให้มันน้ำมันท่วมรอยต่อนะ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นรอยต่อด้านบน ประมาณนี้ จุ่มลงไป ครับ ด้านล่าง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาขึ้นมา ทีนี้เราก็เช็ด เป็นการเช็ดเศษน้ำออกนะ โอเค ด้านในไม่มีเศษน้ำอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยผ่านนะครับ ถ้าน้ำรั่วเข้าไปได้เนี่ย น้ำจะไปกองอยู่ตรงนี้นะ ด้านในเลนตรงนี้นะครับ ตรงนี้น้ำไม่เข้า โอเค ทดสอบเรียบร้อยผ่านครับ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวแพ็คส่งกันได้นะ โอเค โอเค ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็ทดสอบ แช่น้ำ ผ่านไปแล้วนะ ก็โอเค ไม่มีน้ำรั่วเข้าไป ทีนี้จุดที่ต้องระวังอีกนิดนึงสำหรับเจ้าของรถเวลาไปใส่นะครับ ก็คือไอ้ตรงฝาตรงนี้นะ ฝาของไฟเลี้ยวเดิมเนี่ย ก็จะมีซีลขอบยางอยู่นะครับ แต่ว่าตามอายุรถแล้วเนี่ย เวลาที่ฝนตกน้ำมันลงไปในนี้เนี่ย มันก็อาจจะมีโอกาสที่น้ำมันจะรั่วเข้าไปได้บ้าง ตรงตามขอบพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันอยู่ในรถก็จริง โอกาสโดนแรงๆไม่มี แต่อาจจะชื้นได้นะ ก็ต้องดูกันด้วย ถ้าขอบยางตรงนี้มันเก่าแห้งกรอบมาก อาจจะต้องอัดซิลิโคนทับเพิ่มเข้าไปนะครับ โอเค ส่วนนี้ก็ถือว่าเรียบร้อย เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็เตรียมแพ็คส่งได้นะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรที่น่าสนใจก็จะเอามาให้ชมกันอีกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมารับงานรถบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นงานชิ้นใหญ่ๆ หรือว่าของไม่มีสต็อกเนี่ยอาจจะต้องรอหน่อยนะ ในงานเล็กๆ ตอนนี้ก็รับได้แล้ว แล้วเดี๋ยวมีอะไรมาติดตามต่อไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ